ห้า วิธีลงลึกในความสัมพันธ์กับพระเจ้า ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ไม่มีความสัมพันธ์ใดในชีวิตที่จะสำคัญมากไปกว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระผู้สร้าง ที่ประทานจุดประสงค์ในการดำเนินชีวิตให้เรา ถึงอย่างนั้นก็เป็นเช่นเดียวกับความสัมพันธ์อื่นที่ต้องผ่านเผชิญทั้งเหตุการณ์ที่ดีและไม่ดี บางวันเราอาจรู้สึกติดสนิทกับพระเจ้ามาก รับรู้ได้ว่าพระองค์ทรงอยู่ข้างเราในทุกก้าวที่เดินไป แต่บางวันเรากลับรู้สึกว่าพระองค์ทรงอยู่ห่างไกล หรือรู้สึกไปว่าพระองค์ไม่ได้มีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันที่ท้าทายนี้ แต่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับพระเจ้าจะคอยพยุงและเติมเต็มชีวิตแม้ในวันที่ย่ำแย่ แล้วเราจะลงลึกในความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้อย่างไรล่ะ นี่คือห้าวิธีที่ฉันกำลังจะมาแบ่งปัน หนึ่ง เรียนรู้ว่าพระเจ้าเป็นใครผ่านการอ่านพระคัมภีร์ เราทุกคนต่างรู้ข้อนี้กันอยู่แล้วใช่ไหม ไม่มีทางไหนที่จะรู้จักพระเจ้าได้ดีไปกว่าพระคัมภีร์ เพราะพระเจ้าได้เปิดเผยพระองค์เองกับเราผ่านวิธีนี้ อย่างที่ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์เตือนใจเราว่า ต้นหญ้าก็เหี่ยวแห้ง และดอกไม้ก็ร่วงโรย แต่พระวจนะพระเจ้าของเราจะยั่งยืนเป็นนิจ อิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ แปด ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงอ่านพระคัมภีร์แบบลุ่มๆดอนๆ ก็ลองเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของคุณดูสิ แทนที่จะอ่านข้อสั้นๆในแต่ละวัน ก็ลองอ่านบทที่ยาวขึ้น เพื่อจะได้เข้าใจในภาพรวม หรือถ้าคุณอ่านเยอะอยู่แล้ว ก็ลองใช้เวลากับข้อใดข้อหนึ่งให้มากขึ้น เช่น การอ่านความเห็นเพิ่มเติม ใช้หนังสืออ้างอิง หรือปรับเปลี่ยนเวลาอ่านพระคัมภีร์ดู และอย่าลืมที่จะแบ่งปันมุมมอง หรือการเชื่อมโยงใหม่ๆกับคนอื่นๆ แล้วถามกลับด้วยว่าพวกเขาได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง สอง ใช้เวลากับพระเจ้าผ่านการอธิษฐาน ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าก็เหมือนความสัมพันธ์อื่นๆ ที่การพูดคุยและรับฟังเป็นเรื่องสำคัญ แต่บางครั้งเราก็ไม่รู้จริงๆว่าจะพูดอะไรกับพระองค์ดี คุณบอกพระเจ้าหรือเปล่าว่ากำลังดีใจเรื่องอะไรอยู่ คุณได้สารภาพบาปต่อพระองค์ไหม คุณได้อธิษฐานเผื่อคนที่ต้องการคำอธิษฐานหรือเปล่า คุณเคยใช้เวลาเพื่อบอกพระเจ้าว่าพระองค์เจ๋งแค่ไหนไหม เมื่ออยู่ในช่วงเวลาที่ไม่แน่ใจว่าจะอธิษฐานอย่างไร ก็ขอให้คุณลองอธิษฐานตามพระธรรมสดุดีดู เพราะพระธรรมสดุดีได้ครอบคลุมถึงประสบการณ์และความรู้สึกของมนุษย์ทุกรูปแบบ และมีแบบแผนสำหรับการเข้าใกล้พระเจ้าให้เสมอ ไม่ว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เหมือนที่ผู้เขียนสดุดีได้บอกว่า เราสามารถร้องไห้ต่อพระเจ้าได้ โดยมั่นใจว่าพระองค์ทรงฟัง และจะตอบคำอธิษฐานของเราด้วยความรัก สดุดีบทที่ สิบเจ็ด ข้อ หกถึงเจ็ด สาม ใช้ชีวิตด้วยความรักที่มีต่อพระเจ้าผ่านการเชื่อฟัง ก่อนพระองค์จะสิ้นพระชนม์ พระเยซูได้ตรัสกับเหล่าสาวกว่า ใครที่มีบัญญัติของเราและประพฤติตามบัญญัติเหล่านั้น คนนั้นเป็นคนที่รักเรา ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ประโยคข้างต้นมีความหมายตรงตัวคือ ถ้าเรารักพระเจ้า เราก็จะเชื่อฟังพระองค์ พระคัมภีร์ได้วางหลักไว้สำหรับการปฏิบัติต่อพ่อแม่ และกับคนที่มีความเห็นไม่ตรงกับเรา ซึ่งพระธรรมเหล่านี้ได้เตือนใจเราให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดี มีใจถ่อมและใจเมตตา ถึงแม้บางครั้งการเชื่อฟังจะเป็นเรื่องยากหรือไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นัก แต่เราต่างก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะพระเจ้ามอบคำสั่งนี้ให้กับเราด้วยความรัก เพื่อปกป้องเราและนำเราไปหาพระองค์ สี่ ใช้ชีวิตด้วยความรักของพระเจ้าเพื่อคนอื่นผ่านการรับใช้ เพราะพระเจ้าทรงรักเรา เราจึงถูกเรียกให้รักคนรอบข้างเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องง่าย หรือแม้ว่าคนรอบข้างจะไม่น่ารักก็ตาม หนึ่ง ยอห์นบทที่สี่ ข้อสิบเก้า แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องซับซ้อน เราสามารถยื่นโกโก้ร้อนให้ใครสักคน เราสามารถลงเวลาและแบ่งปันเงินทองของเราด้วยใจกว้างขวาง เราสามารถหาตำแหน่งรับใช้ในคริสตจักรได้ หรืออย่างน้อยที่สุด เราก็สามารถอธิษฐานเผื่อคนอื่นๆได้ โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยเข้ากับเราสักเท่าไหร่ เราสามารถเรียนรู้ที่จะรักคนอื่นผ่านการห่วงใยคนรอบข้างได้ ขอเพียงพยายามแล้วพยายามอีก ถึงแม้ตัวเราจะรู้สึกไม่อยากทำก็ตาม เพราะการทำแบบนี้จะทำให้เราเข้าใกล้พระทัยของพระเจ้ามากขึ้น โดยการพยายามให้พระองค์นำชีวิต ห้า ชื่นชมยินดีกับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ผ่านการใช้ชีวิตด้วยใจขอบพระคุณ ข้อสุดท้าย ขอให้เราทั้งหลายมีความชื่นชมยินดีกับของขวัญมากมายที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา คุณเห็นท้องฟ้าสีครามเวลามองขึ้นไปข้างบนไหม พระเจ้าของเราผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักเป็นผู้วางมันไว้ตรงนั้นแหละ คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นของพระอาทิตย์หรือไอเย็นของลมไหม สิ่งเหล่านี้คือของขวัญจากพระเจ้า คุณมีนิ้วมือและนิ้วเท้าไหม นี่เป็นเหตุผลที่ต้องขอบพระคุณ และจากทุกของขวัญที่เราได้รับ จะมีอะไรดีไปกว่า การได้รับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตอีก พระองค์ได้ทรงสละอะไรมากมาย เพื่อที่จะมีสายสัมพันธ์กับเรา จะมีอะไรน่าอัศจรรย์ไปมากกว่านั้นอีก ขอให้เราตอบสนองของขวัญของพระเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดีเถิด